新年快乐恭喜发财สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโบนะคะ ในช่วงขายรถแดก วันนี้นะคะ จะพามาชมเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะคะ ตัว E250 CDI สวยแค่ไหน เดี๋ยวว่าพาลึกไปชม ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz E250 CDI คันนี้นะคะ รถหรูระดับ E-Class สไตล์ผู้บริหาร ด้วยเครื่องยนต์ 2,200 cc 204 แรงม้า บอกเลยว่าทั้งแรงและประหยัดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ของเบนซ์นะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง 6 จุดด้วยกันนะคะ ไฟแบบฮาโลเจนนะคะ เหมาะสำหรับเปิดทั้งในเมืองและนอกเมืองนะคะ ไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนเช่นกันนะคะ ใช้เปิดในช่วงที่ทัศนวิสัยไม่ดีนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ มี 4 แถบบ่งบอกถึงการเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ขอบ 17 ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าในส่วนของเจ้ารถคันนี้ริ้วรอยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ โลโก้ยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว E250 ตัวนี้นะคะ หรือตัว CDI นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ และด้านหลังของเรานะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุด ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการถอยนะคะ ว่าจะไปเฉี่ยวชนอะไรนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยกว้างขวางใหญ่มากๆนะคะ จุของได้เยอะเลยค่ะ และยังมีที่ตั้งเตือนหากรถเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ มาพร้อมเบาะหนังสีเทา สภาพใหม่มากนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พร้อมความจำ3ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ คอนโซลกลางหรูๆแบบนี้เลยนะคะ และแถมยังมีแอร์แบ็กให้ถึง 10 จุด ระบบกันลื่นไถล ระบบแจ้งเตือนการหลับในนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะขับเองหรือนั่งให้คนอื่นขับ ก็สบายสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดดีเซลนะคะ 2,200 ซีซี 204 แรงม้า บอกเลยว่าทั้งประหยัดและแรงมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พาไปรู้จักกับเจ้า Mercedes-Benz E250 CDI คันนี้นะคะ รถหรูระดับผู้บริหาร เจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะมีรถหรูๆ ราคาสบายๆนะคะ สามารถติดต่อโบมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0989471232 ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BM Motor Group and Rojana Auto Car ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยๆด้วยนะคะ ซินเจียยุดอีซินนี่หัวใช้ค่ะ บ๊ายบาย